สวัสดีจ้าคุณผู้ชมวันนี้มาในลุคสายฝอแบบหวานๆเลยจ้า สายฝอลุคนี้แต่งยังไงเดี๋ยวจะแต่งให้ดูแบบจุกรูจุกรูเลยจ้า
พีชญาOfficial
อันดับแรกมาเตรียมผิวด้วยการทา primer ค่ะ ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะจ๊ะ ค่อยๆเกลี่ยไปจ้ะ จากนั้นลงรองพื้นได้เลยจ้ะคุณผู้ชม แต้มครีมรองพื้นให้ทั่วใบหน้า จะใช้มือหรือใช้แปรงหรือใช้ฟองน้ำลงรองพื้นก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะ จากนั้นก็เกลี่ยรองพื้นให้เรียบเนียนทั่วใบหน้าและลำคอ เนียนไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม จากนั้นมาลงคอนซีลเลอร์เลยค่ะ เพื่อปกปิดรอยคล้ำใต้ตาและลงช่วง T-zone T-zone ก็คือจุดกระทบแสง ลงคอนซีลเลอร์เน้นลงไปเพื่อให้โครงหน้าแลดูมีมิติมากยิ่งขึ้น จากนั้นค่อยๆ tap ๆไปให้เนียนนะคะ เกลี่ยคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วก็มาลงแป้งกันเลยค่ะคุณผู้ชม กดแป้งให้ทั่วใบหน้านะคะ เพื่อปกปิดริ้วรอยหรือจุดด่างดำและทำให้แป้งติดหน้าตลอดทั้งวันค่ะ จากนั้นใช้ Eyeshadow Palette นี้นะคะ แต้มสีน้ำตาลอ่อนเกลี่ยไปให้ทั่วเบ้าตา เกลี่ยสีจากหัวตาให้ถึงข้างๆสันจมูก และคัดไปให้ถึงกะโหลกเบ้าตานะคะ เพื่อให้ตาดูใหญ่โตเหมือนฝรั่ง ค่อยๆทา ค่อยๆเกลี่ยไปจ้ะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มมาคัดเบ้าค่ะ คัดทับสีน้ำตาลอ่อนที่เราลงไปก่อนหน้านี้ เว้นกลางตาไว้นะคะ ไม่ต้องลงสี ทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นใช้คอนซีลเลอร์มาคัด crease กันค่ะ เริ่มจากระนาบเดียวกันกับหัวตาแต่ห่างจากหัวตาออกมานิดนึงนะคะ เพื่อทำให้ตาดูใหญ่ขึ้น โตขึ้น ค่อยๆคัดไปนะคะเพื่อความสวย การคัด crease เนี่ยจะทำให้ชั้นตาเราดูชัดขึ้นเวลาลงสีนะคะ ค่อยๆขัดไปจ้า ใจเย็นๆนะ
Mira cómo retumba.
จากนั้นคัดอีกข้างให้เหมือนหรือใกล้เคียงอีกข้างให้ได้มากที่สุดนะคะ จากนั้นจะใช้สีขาวหรือสีครีม ลงทับคอนซีลเลอร์ที่เรา cut crease ไว้เมื่อกี้นะคะ ต้องรีบลงก่อนคอนซีลเลอร์จะแห้งค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะลงสีที่ตัวเองต้องการก็ลงได้เลยนะคะ อยากให้เห็นชั้น cut crease ที่เราคัดเอาไว้ชัดๆก็ลงไปเลยสีชมพู สีเขียวอะไรประมาณนี้ แบบนั้นจะยิ่งสวยมากเลยค่ะ เราต้องการให้ตาเราดูแบบเป็นสายฝอแบบหวานๆนะคะ เราก็เลยเลือกสีทองที่มี shimmer เป็นสีทอง pink gold ออกสีทองแดงทองแดงนิดนึงค่ะ ลงทับรอยที่เรา cut crease ไว้เลยจ้า การคัดครีสมันยากนะคะคุณผู้ชมค่อยๆหัดไปนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้ม เบลน ให้ฟุ้งๆ จากหางตามาถึงรอยที่เราคัดครีสไว้นะคะ สีตาจะได้ฟุ้งๆ smooth สวยงาม ทำตามในคลิปได้เลยจ้า จากนั้นใช้สีน้ำตาลอ่อนแต้มจากหัวตาล่างไปถึงหางตาเลยค่ะ จากนั้นมากรีดอายไลเนอร์กันได้เลยจ้า กรีดเลยหัวตามานิดนึงนะคะ สร้างหัวตาหลอกนิดนึง กรีดเส้นใหญ่หน่อยนะคะ แล้ววิงหางขึ้นนิดนึง ทำตามคลิปเลยค่ะ ตาเราจะได้เฉียวเฉียว เวลาใครเห็นเราจะได้รู้สึกว่าเราสวยหวานเซ็กซี่นิดนึง น่าขยุ่มหัวใจอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> จากนั้นมาเขียนคิ้วกันเลยจ้ะ ปัดแป้งออกจากคิ้วและเรียงเส้นคิ้วให้เรียบร้อย จากนั้นใช้สีดำเขียนคิ้วได้เลยค่ะ เว้นหัวคิ้วไว้นิดนึงนะ ใครมั่นใจคิ้วทรงไหนก็เขียนคิ้วทรงนั้นนะคะ ไม่ติดค่ะ เพราะถ้าเราเขียนคิ้วแปลกไปจากเดิม เราจะรู้สึกไม่มั่นใจทันทีค่ะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มเติมหัวคิ้วจ้า แล้วก็ใช้มัสคาร่าปัดคิ้วให้ตั้งฟูนะคะ เพื่อความปัง ดัดขนตานิดนึง แล้วก็ปัดมัสคาร่ากันเลยจ้า ใครที่ปัดมัสคาร่าแล้วเลอะ ปล่อยไว้ให้มันแห้งก่อนนะคะ พอมันแห้งแล้วมันจะสะกิดออกง่าย พอมันแห้งแล้วสะกิดออกค่ะ จะออกง่ายมาก จากนั้นเขียนขอบตาล่างสีขาวเพื่อให้ตาดูโต จากนั้นมาติดขนตากันค่ะ กาวยี่ห้อนี้ติดดีมาก ติดขนตาเบอร์ใหญ่และฟูๆนะคะ เพื่อความ fierce และปัง ความสวยเริ่มมาแล้วคุณผู้ชม พอติดขนตาแล้วตาดูหวานดูเซ็กซี่มาก จากนั้นใช้ bronzer มา shade และ contour นะคะ ปัดแบบหนักๆจุกๆไปเลยค่ะ กลบเหนียงนิดนึง เฉดจมูกตามใจชอบเลยนะคะทุกคน จากนั้นมาลงไฮไลท์กันเลยจ้ะ เติมหัวตา แล้วก็เติมสันจมูกให้ดูโด่งๆ และเติมไฮไลท์ที่หน้าผากเพื่อให้ดูโหนกนูนขึ้น จากนั้นใช้ไฮไลท์เติมจงอยปาก และเติมปลายคางให้ดูพุ่งๆ มาปัดแก้มกันจ้า ใช้สีที่ตัวเองดูมั่นใจที่คิดว่าปัดแล้วสวยนะคะ เติมไฮไลท์โหนกแก้มนิดนึงเพื่อให้หน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ใช้ไฮไลท์เก็บทรงคิ้วและเพิ่มมิติให้โหนกตาค่ะ จากนั้นตามด้วยทาลิปจ้ะ เขียนใหญ่กว่าปากจริงนิดนึง เพื่อความอวบอิ่มของริมฝีปาก เป็นไงกันบ้างคะกับลุคสายฝอวันนี้ลองไปแต่งกันดูได้นะจ๊ะ ถ้าใครชมคลิปนี้แล้วอยากให้แต่งลุคอะไรให้ดูก็คอมเมนต์ได้เลยจ้า